ราคานี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับแมนยูไนเต็ดจ่ายค่าฉีกเลียมดีแลปได้เลย สามสิบ ล้านปอนด์ถ้าทีมม้าขาวอิปสวิชตกชั้นแน่นอนตกชั้นแน่ๆอยู่แล้วไม่น่าจะรอดครับนะฮะอันนี้ข่าวนี้ชัดเจนนะครับว่าค่าตัวไอเลียมดีแลปเนี่ยตอนแรกมัน สี่สิบ ล้านปอนด์ถูกไหมแต่มีข้อแม้ครับถ้าเลียมดีแลปเนี่ยอยู่ทีมอิปสวิชเนี่ยอิปสวิชเนี่ยดันตกชั้นครับซึ่งมันน่าจะตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละตกชั้นปุ๊บค่าฉีกเลียมดีแลปจะเหลือ สามสิบ ล้านปอนด์ครับโอ้โหราคาดีราคาหวานๆแบบนี้ไม่เสริมได้เยี่ยงไรครับโอ้โหแมนยูจ้องตาเป็นมันเลยฮะถ้าอย่างเงี้ยรีบตะครุบรีบเอาแน่ๆฮะไม่เหลือครับแต่ทั้งนี้นั้นครับดีแลปมีสิทธิ์เลือกนะว่าเขาจะไปทีมไหนเพราะแน่นอนมีหลายทีมพร้อมจ่ายค่าฉีกแน่ๆครับเพราะมันแค่ สามสิบ ล้านครับทุกคนมีเชลซีมาแน่ๆกูว่าเดี๋ยวแม่งมาแน่อ่าอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลไม่รู้นะครับลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีข่าวอะไรนะแต่เชลซีไอทีมลอนดอนเนี่ยว่าเป็นไอเชลซีเนี่ยต้องระวังที่สุดเลยเดี๋ยวมันจะมาคลาบมาแย่งเอาฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เราเป็นต่อเราต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกให้ได้ด้วยการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกเราจะมีภาษีมากกว่าเชลซีนะครับเพราะเชลซีเองเป็นทีมที่มีกองหน้าอยู่แล้วอย่างอานิโคลัสแจ็กสันอ่ะแต่โอเคแจ็กสันเองมันก็อาจจะไม่ได้ฟอร์มดีเลยมากแต่มันก็พอใช้ได้ไงอย่างน้อยเลียมดีแลปไปเนี่ยมันต้องไปแข่งกับเขาถูกป่ะแข่งกับแจ็กสันแต่ถ้าแมนยูไม่ต้องแข่งครับถูกไหมชนะฮอยลุนอยู่แล้วแหละฮอยลุนน่าจะโดนขายแต่แมนยูต้องเหลี่ยมนิดนึงนะถ้าจะเอาดีแลปนะต้องเหลี่ยมนิดนึงคืออะไรไหมฮะอย่างที่พี่บอกครับว่าแมนยูแต่ต้องซื้อหน้าสองตัวครับซื้อตัวเดียวไม่ได้อย่าเพิ่งรีบไปเซ็นพวกเคนโยเคเรสมาก่อนนะถ้าเซ็นไอ้พวกนั้นมาก่อนปุ๊บเนี่ยเลียมดีแลปมันจะคิดแล้วว่าเฮ้ยกูไปกูก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนว่าอาจจะต้องเป็น backup ก่อนแรกๆฉะนั้นถ้าจะเอาเลียมดีแลปมึงต้องล่อเอามันมาก่อนเลยตั้งแต่แรกครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาหน้าใหม่มาเพิ่มเข้าใจไหมเออเพราะทำไมพี่ถึงบอกว่าเอามาตัวเดียวไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นฮอยลุนสองเพราะอะไรครับฮอยลุนเนี่ยย้ายมาด้วยความคาดหวังสูงเอามาเป็นหน้าแบกเลยทั้งที่อายุน้อยแล้วมันจะกดดันถ้ามันยังไม่เก๋ามันยังไม่นิ่งพอเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกทะเลไปไกลเรามีตัวอย่างแล้วเราไม่ควรเอาหน้าดาวรุ่งมาแบกการยิงประตูให้กับทีมเราต้องมีหน้าตัวเก๋ายืนประคองหรือว่ายืนเป็นตัวหลักให้ก่อนไอ้พวกหน้าดาวรุ่งเนี่ยจะต้องเป็น backup ค่อยๆไต่ค่อยๆขึ้นมานะครับค่อยเรียนรู้จากรุ่นพี่ก่อนนะอาจจะยังไม่นิ่งอาจจะยังไม่เก๋าเนี่ยก็ค่อยค่อยๆส่งลงฉะนั้นเลียมดีแลปเนี่ยต้องมาเป็น number two นะครับ number one เนี่ยต้องไปเอาพวกโยเคเรสเคนหรือใครมาก็ได้เป็นตัวยืนก่อนคือเอามามาเป็นตัวยืนถูกต้องแต่เวลาตอนเราเซ็นเนี่ยเราเซ็นดีแลปมาก่อนแล้วเราก็เซ็นหน้าตัวเก่าที่หลังเออและอย่างเงี้ยเราถึงจะได้เลียมดีแลปมาได้ง่ายๆเพราะถ้าเราเซ็นที่หลังเนี่ยไปเอาโยเคเรสไปเอาเคนมาก่อนปุ๊บเนี่ยดีแลปมันจะยึกยักแล้วแม่งกูไปเดี๋ยวกูไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะออกลูกยึกยักไม่อยากมาฉะนั้นเราต้องเอามันมาก่อนมันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยกูมากูมากูมาแบกแน่กูมาเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งแน่เลยอ่ะมันก็ต้องย้ายมาก่อนถูกไหมล่ะแมนยูต้องเหลี่ยมนิดนึงต้องเหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วพอได้เหลี่ยมดีแลปมาแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาหน้าอีกตัวหนึ่งมาครับโยเคเลสหรือเคเลมาก็ได้มายืนฉะนั้นอย่างที่บอกคือหน้าแมนยูต้องเสริมสองตัวครับเสริมหน้าดาวรุ่งเก่งๆใหญ่ดีแลปนะแทนฮอยลุนไปเลยฮอยลุนเนี่ยอย่าไปขายนาโปลีหรือยูเว่ก็ได้ไม่เป็นไรขายไปนะครับเอางบไปซื้อดีแลปแล้วก็เดี๋ยวเอางบอีกส่วนหนึ่งไปซื้อหน้าที่เป็นตัวยิงจริงๆนะก่อนเนี่ยตัวเก่าประสบการณ์เนี่ยมายืนนะครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นสองตัวจานครับเลียมดีแลปอายุเท่าไหร่เลียมดีแลปอายุยี่สิบสองครับอ่ะ ถามทุกๆคนครับว่าทุกๆคนอยากได้กันไหมเลียมดีแลปครับค่าฉีกที่พูดให้เลยก็ได้ครับเพราะอิปสวิชเนี่ยมันตกชั้นอยู่แล้วใครอยากได้เลียมดีแลปราคาสามสิบล้านปอนด์แค่นั้นเองสามสิบล้านเป็นค่าฉีกด้วยใครอยากได้ครับกดหนึ่งครับใครไม่อยากได้กดสองครับโหวตมาพี่หน่อยฮะพร้อมบอกเหตุผลมาเดี๋ยวพี่รออ่านครับจัดไปจองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกสิบเดือนหรือขับฟรีเก้าสิบวันพร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทหรือ Suzuki Worry Free โปรแกรมเจ็ดปีรับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้ววันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ